หางมาตลอดนี่ยายสมควรถือหางตลอดเนี่ย กอดกอดนะกอดกอดนะมันมันเป็นโรคอะไรกัน เออเขาบอกว่ายืมปากคนอื่นมาด่าแม่ตัวเองแล้วมันได้ประโยชน์ไหมด่ายายสมควรเนี่ย คนนี้ได้ประโยชน์ไหม คนคนคนที่เป็นลูกนี่ได้ประโยชน์ไหม ไม่ได้ประโยชน์จะว่าก็ด่าด่ายายสมควรเพราะไอ้น้องสองคนสองต่อมันด่าอย่างนี้เหรอ มันใช่เหรอเราไปสนับสนุนเขามาด่าแม่ตัวเองเนี่ย เออดูมันวิปริตมากเกินไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะผมดูจะเป็นคองทงคอนเทนต์ไม่รู้เรื่องแหละอืมแค่คอนเทนต์ เพื่อนงาบผัวนี่ก็ วิปริตพอสมควรเขาจนดูว่าวางแผนหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ่อคนที่ด่าแม่ตัวเองด่าจน พูดง่ายๆผมไม่เคยเห็นคนพูด ขนาดนี้นะอืม ระดับนี้นี่ไม่เคยเห็นคนพูดผมไม่ได้บอกว่าระดับที่เขามีนั่นมีนี่หรอกผมไม่เคย นับถืออยู่เรียนสูงเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนดีแต่ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ไปด่าคนอายุมากแล้วแกก็ไม่ได้ทำผิดด้วยตัวตัวแกเองถ้าเท่าที่พูดมาก็แค่แก เธอ ยายคนนี้เนี่ยไปทะเลาะไอ้หน้าแหลมคนที่เคยบอกว่าอย่ามาแตะต้องป้าผมนะ จะโกรธจะเกลียดกันยามรักเป็นแบบหนึ่งยามชังเป็นหนึ่งเราเข้าใจ แต่ทำไมไปด่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ผมก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายยายสมควรแล้วนะแต่ฟังดูแล้วโอ้โห แล้วลูกสาวนี่ไปไปกอดกอดเขาได้ไง มีความคิดอะไรนี่ผมไม่เข้าใจไงผมถึงมาถามพวกเราว่าพวกเรามีความคิดยังไงทำไมเขาทำอย่างนั้น เขา เขาทำอย่างนั้นนี่ไม่ใช่ว่าพูดเหมือนหน้าแหลมนะที่บอกว่ายืมปากคนนั้นคนนี้สิ มาละมาด่ามาว่านี่อันนั้นผมไม่ได้ผมไม่ได้คล้อยตามเขาหรอก เพราะว่ามันคงไม่ขนาดนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันจะได้นั่งพูดกันมึงด่าคนนั้นคนนี้เขาไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ไอ้ที่ไม่เข้าใจนี่คือเขาด่าแม่ตัวเองแบบเสียหายเสียจนผมผมว่าไม่เคยได้ยินใครด่าคนคนแบบนี้นะ เราเราคอยไปดูที่ช่องใหม่ชาละวันนะ วนเวียนด่าแบบเจ็บมากเลย แต่ลูกสาวไปกอดกอดเฉยเลยมันคืออะไรผมงงนะจริงอยู่เราไม่เกี่ยวกับหรอกฝ่ายเราไม่ใช่ว่าเราเนี่ยดีใจนะที่เขา คือเขาด่าย่าด่ายายคนนี้ซึ่งเราไม่ชอบอยู่แล้วเนี่ย คือพวกเราไม่ชอบแค่ว่าหนึ่งบางทีพวกเราก็บอกว่า แก ยายแก เลี้ยงลูกไม่ดีไม่สอนลูกไม่สอนลูกไม่สอนไอ้หน้าแหลมไอ้สมัยก่อนเป็นไอ้แป้ง ที่มาด่าคนนั้นคนนี้ คือบางทีเราก็ไปบอก พอเขาบอกมาเราก็ไม่ยอมรับหรอกแต่ก่อนเขาบอกว่ามันห้ามไม่ได้เหมือนตาชอก็ห้ามไม่ได้ห้ามมันก็ยังด่าเหมือนเดิมมันจะห้ามยังไง ตัวนั้นเราพอเข้าใจว่ามันอาจเป็นจริงก็ได้ที่ห้ามแล้วมันหัวดื้อไงมันไม่ด่า แต่ตัวนี้นี่ คนที่เขาเชียร์ตลอด ยายคนนี้ไม่เคยมาฝั่งนี้นะแค่มางานวันเดียว จะบอกว่ามาฝั่งนี้ไม่ไม่ใช่ก็คืออยู่ฝั่งลูกสาวคนรองนี่ตลอด แล้วมาวันนี้คนที่ ลูกสาวคนรองไปกอดๆเนี่ย มาด่าแกแบบโอ้โห ขนาดผมอยู่คนละฝั่งผมยัง โอ้พูดง่ายๆช็อกนะเรื่องแบบนี้นี่ผมไม่คิดว่า คนจะด่าแบบนี้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่คำนึงถึง เป็นยูทูบเบอร์ ซึ่งดัง ดังพอสมควรนะเออแม้ไม่ดังเท่าผมก็ตามทำไมบอกว่าไม่เท่าผมก็ยอด sub ไม่เหมือนไม่เท่าผมไงเออส่วนคนจะดูเยอะกว่าผมหรือไม่ไม่รู้แล้วก็ขึ้นลงเหมือนกันเนี่ยคนเนี่ยแต่ยอด sub ยังไม่เท่าผม เป็นยูทูบเบอร์ที่ดังพอสมควรแต่ทำไมใช้คำที่โอ้โห ไม่น่าเชื่อแล้วยิ่งบอกว่าตัวเองจบมหาวิทยาลัยนั้นวิทยาลัยนี้ โอ้ยดูแล้วนี่หรือพวกเราคิดยังไง <laughs> เนี่ยอย่ามาถามนะว่าเขามีเหตุผลอื่นไหมนอกจากเหตุผลว่าโกรธไอ้หน้าแหลมแล้วก็ด่าแม่เขาเนี่ย เออ แบบนี้แบบที่ไม่ไม่มีเหตุไม่มีผล แล้วด่าหยาบคายผมเห็นแต่เด็กปหนึ่งปสองนะสมัยผมนี่อีนั่นอีนี่มันด่าพ่อแม่กันเนี่ยซึ่งเด็กก็คือเด็กตัวนี้นี่หัวงอกแล้วนี่ไม่รู้จะตายวันไหนเนาะเออ ก็ยังพูดแปลกๆเนาะมันจะได้มากขนาดไหนอ่ะไอไอไอคนเชียร์คนอะไรนี่เขาดีใจมากเขาโอนเงินให้เหรอเห็นนี่โพสต์ไปทำบุญนั่นทำบุญนี่ เอ่อทำบุญมูลที่นั้นที่นี้ เท่านั้นเท่านี้ยูโรวันนี้ก็เห็นอยู่ เออแต่คำพูดนี่มัน มันจะได้จริงเหรอบุญนะ ไม่ใช่ว่าพวกผมมองไม่ออกนะใครเป็นคนบุญคนไม่บุญเนี่ยอยู่ฝ่ายตรงข้ามพูดให้เพราะมันก็ดีใช่ไหม เออไม่ใช่ว่าเอ้ยดีแล้วอย่าด่ายายสมควรกูก็ไม่ชอบผมว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ คือผมก็เฉยเฉยเพราะบางอย่างนี่ที่เราพูดแกไปแกไม่สอนลูกสอนหลานอย่างนี้มันไม่ใช่หน้าที่แกก็ก็สอนแล้วมันก็สอนไม่ได้ลูกมันอายุเท่ากี่เท่าไหร่ล่ะไอ้หน้าแหลมมันอายุเท่าไหร่ใช่ไหมพวกเราก็ไปพยันพยอให้แกแกผิดผิดอย่างนี้ เออแต่ก่อนผมก็ไม่อยากพูดหรอกเอออยากว่าแกผิดก็ช่างเพราะว่าคือโทษว่าแกผิดก็ไม่มากมายเนาะส่วนคนด่าคนเม้นด่า อย่างนั้นอย่างนี้ก็ ก็เรื่องของแต่ละคนนะแต่รอบนี้นี่คือคนพูดนี่เป็นเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งมีชื่อเสียง มันไม่น่าที่จะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเป็นยูทูบเบอร์มันก็มีมันก็ไม่มีอะไรที่กลั่นกรองว่าต้องดีเนาะบางคนก็บางช่องก็พูดลามกจกกระเปด ก็เยอะอยู่นะเออหรือว่าหรือว่าจะจัดยายคนนี้อยู่ในกลุ่มนั้น <laughs> กลุ่มแบบที่ไม่มีมารยาทอะไรทำนองนี้หรือเปล่าอืม สวัสดีคุณคำขวัญนะครับ ทะเบียนรถศูนย์เก้าทั้งสี่คันค่ะแต่อินถูกกินค่ะโอ้ยเราเราพูดเรื่องหวยกันก็ได้นะโอ้พูดเรื่องนี้แล้วเศร้าใจนะก็บอกแล้วว่างวดนี้ไม่มีแปดอยากดังอยากเด่นจะเป็นไป <laughs> อยากเห็นแล้วแค่เด่นเกินแปดไม่มา <laughs> เออเออคุณคุณไมค์ทันเดอร์ไม่มาก็ดีแล้วคุณไมค์ถ้าเกิดมานี่ผมอาจจะโอ้โหกลายเป็นคนบ้าหวยไปเลยนะเพราะว่าทายถูกตัวเดียวไม่ได้ถูกเพราะตัวเองไปดูเขามาเขาคำนวณว่ารอบนี้มีแปดนะก็เลยมาบอกว่าให้ดูว่าถ้ามีแปดนี่ไอ้นี่มันพูดถูกนะ เออถ้าไม่มีแปดคือมันพูดไม่ถูกไงผมก็ดีใจเพราะผมไม่ซื้ออยู่แล้วนะอืมป้าแตนถูกห้าสี่สี่ห้าใบค่ะ <laughs> เออสวัสดีคนนิรนามนะครับ ยาย ยานด่ายายสมควรไม่แปลกใจค่ะที่แปลกมากกว่าคือลูกสาวยอมไปคบกับคนที่ด่าแม่ตัวเองก็นี่แหละ ยานด่าด่ายายสมควรไม่แปลกใจเพราะยานมันด่าทุกคน แล้วคำพูดมันนี่ต้องเอาไอ้แป้งสู้กับมันนะเออ เออคือมันสูสีกันมีคนนี้เท่านั้นแหละที่จัดหนักได้สูสีนะคนอื่นด่าก็ผ่านมันแหละแล้วก็ยายนี้ถูกด่าทุกคนนะแม้แต่ผมเองก็เคยด่า เออคือเราด่าสวนไงเออทุกคนก็ด่าหมดนั่นแหละเพราะว่าแกแกอยากอยู่ในจุดนั้น แต่พอวันนี้เนี่ย ไปดูเหตุผลว่าเพราะว่าไอ้หน้าแหลม คือ หรือว่า <laughs> หรือว่าชอบไอ้หน้าแหลมมากเกินไปทำใจไม่ได้เหรอเอออิจฉาแมวเหรอ <laughs> โอ้ยเนาะมนุษย์ของมนุษย์นี่มันแย่จริงๆนะ แล้วก็คนที่ไปกอดกอดนี่คืออะไร ยายทำอะไรให้ลูกสาวคนรองโกรธเหรอผมดูมานี่ผมถึงอยากถามพวกเราไงพวกพวกเราดูบ่อยกว่าผมก็เลยว่าผมไม่เข้าใจขอถามหน่อย ถามคำถามก็คือ ลูกสาวคนรองเนี่ย เขาโกรธแม่เพราะอะไร <coughs> กินขนมนะครับเมื่อกี้ กินขนมโบราณ <laughs> เพราะเรารู้ไหมขนมโบราณเอาไม่ได้เอาไหม